ซีรีส์เกาหลีแนะนำ Fates and Fury เป็นซีรีส์แนวโรแมนติก melodrama บอกเล่าเรื่องราวเกมความรักที่ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด โกแฮรารับบทโดยอีมินจอง หญิงสาวที่ทั้งสวยและฉลาด แต่ชีวิตกลับรันทด เมื่อพ่อที่เสียชีวิตไปก็ทิ้งหนี้สินก้อนโต พี่สาวป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล เธอต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย มรดกล้ำค่าเดียวที่พ่อทิ้งไว้ คือความเชี่ยวชาญในการทำรองเท้าชั้นดี ชีวิตที่ตกต่ำและมักได้รับการดูถูก เหยียดคนชนชั้นล่าง และเงินคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอตัดสินใจเข้าหาคนคนนี้ แทอินจุน รับบทโดยจูสังอุก ลูกชายคนรองจากตระกูลบริษัททำรองเท้า ผู้มีฐานะร่ำรวย และหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เขาได้รู้จักกับโกแฮรา และเธอเป็นคนที่ช่วยให้ในการเจรจาทางธุรกิจของเขาราบรื่นอยู่บ่อยครั้ง แทอินจุนนั้นมีคู่หมั้นเป็นผู้ประกาศข่าวสาวที่มีชื่อเสียงและมาจากตระกูลดัง ซาซูฮยอน ซึ่งรับบทโดยโชอีฮยอน ความดุเดือดของเรื่องนี้ แม้ว่าซาซูฮยอนจะร้ายและเหยียดโกแฮราว่าเป็นผู้หญิงชั้นต่ำและขี้ขโมย ที่พยายามจะขโมยหัวใจคู่หมั้นของเธอไป แต่โกแฮราก็ไม่ใช่นางเอกแบบที่ยอมให้ใครมาเหยียดได้ เธอลุกขึ้นมาร้าย และยอมร่วมมือกับอดีตคนรักของซาซูฮยอนที่ต้องการจะแก้แค้นความเย็นชาของเธอ ด้วยการให้โกแฮราเข้าหาแทอินจุน เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าตัวละครไม่ได้ขาวใสบริสุทธิ์ แต่ก็ใช่ว่าจะขุ่นมัวจนมืดบอดซะทีเดียว เมื่อสถานการณ์และความจำเป็นทางการเงินบีบบังคับทำให้โกแฮราเริ่มเล่นเกมความรัก เรื่องราวความรักของพวกเขาจะเข้มข้นดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งโกแฮราได้เข้ามาทำงานในบริษัทรองเท้าของแทอินจุน เธอจะเริ่มอ่อยและเอาชนะใจเขาได้อย่างไร ติดตามและร่วมลุ้นไปกับพวกเขาได้ ในซีรีส์เกาหลี Fate and Fury